สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงครึ่งปีแรก 2566 ให้กับชาวตุลนะคะ โดยคลิปจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ความรักการงานและก็การเงินนะคะ โดยในส่วนของความรักเนี่ยก็คือจะมีทั้งคนโสดนะคะ ไม่ชัดเจนแล้วก็มีคู่ให้เลยนะคะ เป็นการทำนายภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าชาวตุลครึ่งปีแรก 2566 เป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวกลางปีจะมาทำคลิปครึ่งปีหลัง 2566 ให้นะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้ก็จะมีรายเดือนอยู่แล้วนะคะสำหรับช่องออมนะคะ ชาวตุลคนไหนยังไม่เคยมียันหนุนดวงที่เขียนมือ 100% ผูกวันเดือนปีเกิดของคุณเข้าไปเลยแบบนี้นะคะ ก็ตอนนี้ออมลด 20% อยู่นะคะ ขนาดเล็กสุด 1 ฟุตคูณ 1 ฟุตนะคะ 1,199 บาทลด 20% แล้วเหลือแค่ 900 กว่าบาทเท่านั้น ค่าส่ง 50 บาทนะคะ ใครสนใจลองอ่านรายละเอียดที่ description ดูก่อนได้เลย ถ้าชอบค่อยทักมานะคะ ชาวตุลความรักครึ่งปีแรก 2566 ของคุณค่ะ ชาวตุลความรักครึ่งปีแรก 2566 ชาวตุลความรักครึ่งปีแรก 2566 ดูแล้วคุณจะค่อนข้างเบื่อเซ็งเรื่องความรักมากๆ เพราะว่ามันดูไม่ค่อยยอมกัน แล้วก็อาจจะมีความห่างเหินห่างไกลกันด้วยนะคะ ตัวชาวตุลปีหน้าเนี่ยครึ่งปีแรก 2566 คุณจะรักอิสระมากๆเลยนะ รักอิสระ นะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากจะผูกมัดอะไรกับใครเนี่ยรักอิสระมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมีใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์นะ ครึ่งปีแรก 2566 คุณจะ ดูไป นานๆค่ะ มันยังจะไม่ได้เติมเต็มอะไรความมั่นคงอะไรกันสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันยังไม่ได้ผูกมัดอะไร แต่ก็เหมือนเจอคนถูกใจอยู่นะคะ เหมือนจะเจอความหวัง ใหม่นะ ที่อยากที่จะได้รัก แต่ว่าดูแล้วคุณจะ ยังไม่ค่อยอยากมีความรักเท่าไหร่ นะ ไปลุยงานรอเรื่องเงินรอความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะนั้นถ้าเกิด ไม่มีใครเลยเนี่ยนะ ก็คงจะเลือกที่จะโสด นะคะ แล้วก็ดูว่าเอ๊ะใครนะที่มันจะเข้ามา เป็นความหวังให้ฉัน นะคะ ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ถ้าไม่โสดก็ดูไม่ค่อยยอมกันนะ มีความไม่ค่อยยอมกัน ความสัมพันธ์น่าจะเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ บางคนก็รักทางไกล บางคนก็หันหลังให้กัน ไม่ค่อยยอมกัน แต่มันมีความผูกพันนะ ออมรู้สึกว่าชาวตุลคุณผูกพันอยู่กับใครไม่รู้ มีความผูกพันอยู่ค่อนข้างมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคนโสดกันซิ คนโสดชาวตุลปักแรก2566ไม่ใช่สิครึ่งปีแรก2566คนโสดชาวตุลเป็นยังไงบ้าง ครึ่งปีแรก2566คนโสดชาวตุลค่ะ ครึ่งปีแรก2566คนโสดชาวตุลเนี่ยมันมีความห่างกันจริงๆไม่ว่าจะด้วยระยะทางหรือ หันหลังให้กัน แต่มันยังผูกพันกันมากๆนะคะ คนโสดชาวตุลจะดูค่อนข้างรักอิสระจริงๆค่ะแล้วก็อยู่ในห้วงเวลาที่คุณจะอยากปลีกวิเวกเนาะเนี่ยโซโล่เดี่ยวฉายเดี่ยว มีกำแพงเรื่องความรักมากๆค่ะตั้งแง่เอารู้สึกว่าชาวตุลคุณอยู่ในช่วงเวลาของการที่แบบมีอุปสรรคอะไรบางอย่างในชีวิต ที่ค่อนข้างหนักนะคะ เป็นอุปสรรคที่คุณรู้ว่ามันใช้เวลาอีกยาวไกลนะคะ บางคนก็เป็นม่ายนะมีลูกติดนะคะบางคนก็มีภาระมีอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นะมรสุมชีวิตเข้าหรือเปล่านะคะ ออมรู้สึกได้นะคะว่าคุณมีใครบางคนอยู่ในใจนะคนโสด แต่มันมีการตั้งแง่แล้วก็คุณจะเย็นชาแล้วก็จะใช้เหตุและผลของตัวเองเป็นหลัก แต่เอามาว่าคุณไม่เคยลืมเขาได้ เหมือนไม่เคยลืมนะ เหมือนไม่เคยลืมแต่มันเป็นช่วงโมเมนต์ที่คุณน่ะ รักสันโดษค่ะแล้วก็อยากที่จะมีอิสรภาพนะคะ มีความหวังใหม่เข้ามาไหมมีแต่ดูไม่สนใจนะคะมีดูไม่สนใจอ่ะดูแนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นความผูกพันจริงๆชาวตุลคนโสดชาวตุลอยู่ในโมเมนต์ของการที่แบบ มีความคิดความเชื่อ อะไรที่เป็นของตัวเองอย่างสุดโต่งเลยนะ แล้ว คุณดันแบบ มีอาการผูกพันอะไรกับใครไม่รู้ที่เคยมีความสัมพันธ์กันในเชิงแบบ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรบางอย่าง นะคะมันมีการบล็อกมีการปิดกั้นหรือชาวตุลบล็อกใจตัวเองหรือบล็อกเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าอะไรคุณมีอีโก้คุณไม่อยากจะไปใส่ใจแล้วคุณกำลังสนอกสนใจเรื่องการทำมาค้าขายคุณกำลังไปทะเยอทะยานเรื่องหน้าที่การงานของคุณนะคะหรือว่าคุณก็มีความเป็นผู้นำคุณมีอีโก้คุณไม่อยากจะเสียศักดิ์ศรี แต่เอาจริงๆคุณก็ดันผูกพันกับเขาซะนี่นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ถ้าคุณมีความหวังใหม่ๆเข้ามาก็ดูไม่ค่อยเปิดใจค่ะ เป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมเดียวกันก็ได้คุณดูไปเสาะแสวงหาอะไรการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณความหวังใหม่ในชีวิต อะไรอะเรื่องทางศาสนาหรือว่า มีความคิดความเชื่อมีอีโก้โอ้โหมันสุดโต่งไปในเชิงที่คุณจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นหลักมากๆเลยอะมันเหลือแค่ความรู้สึกที่มันผูกพันกันนะคะต่อให้เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เป็นความหวังใหม่ๆมันก็แค่นั้นนะเอารู้สึกว่าก็แค่นั้นมันไม่ได้อะไรนะ เนี่ยไม่เปิดใจจริงๆคนโสดชาวตุล นะคะบางคนสนใจแค่เรื่องครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเพราะว่าความสัมพันธ์ที่มันเข้ามาเนี่ยมันดันเป็นคนมีคู่มีครอบครัวแล้วก็ได้คุณเลยไม่เอานะ คะเพราะฉะนั้นโสดชาวตุลดูทรงจะโสดต่อไปนะคะ เหลือแค่หัวใจไว้ผูกพันกับใครบางคน เหลือแค่ความหวังใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้เปิดใจเท่าไหร่ นะคะ ดูคุณจะมีอีโก้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งสูงมากนะคนโสดชาวตุลนะมาดูไม่ชัดเจนค่ะ ไม่ชัดเจนชาวตุลครึ่งปีแรก2566ค่ะ ไม่ชัดเจนชาวตุลครึ่งปีแรก2566ไม่ชัดเจนชาวตุลครึ่งปีแรก2566คุณไปจบกับใครมาไม่รู้เนี่ย แต่ยังรักเขาอยู่ จบกับใครมาแล้วยังหวั่นไหวกับเขาอยู่ ห่างกันละ ระยะทางห่างกันความสัมพันธ์หันหลังห่างเหินตั้งแง่ใส่กันด้วย ยิงด้วยนะคะไม่พูดไม่คุยสงวนท่าที อารมณ์ความสัมพันธ์จะช้าๆหน่อยกรณีที่ใครบางคนไปเลิกไปจบไปหย่า แล้วมีคนใหม่ๆเข้ามา ดูแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่จับยึดถือมั่นใช่ แต่มันยังมีการสงวนท่าทีหรือยังมีกำแพงค่ะต่อให้เป็นคนใหม่นะคะ ดูแล้วไปอย่างช้าๆดูแล้วเป็นการลงทุนด้วยกันดูแล้วเป็นการอะไรที่มันจะ ยืดยาด ต้องใช้คำว่ายืดยาดนะในการพัฒนาความสัมพันธ์น่ะก็แค่ชอบกันแล้วก็แบบ อาจจะเพราะมันรักทางไกลไม่ทำอะไรกันไม่ค่อยได้มากนักเลยยืดยาดหรือ บางทีมันก็มีการตั้งแง่อะไรต่อกันไม่รู้มีกำแพงนะคะ สงวนท่าทีมากๆไปกันอย่างช้าๆอะไรเงี้ยค่ะ นะคะแต่บางคนน่ะ ความสัมพันธ์ที่เคยจบกันไปมันยังหวั่นไหวอยู่อะนะคะ แต่ก็ทำเป็นไม่สนน่ะทำเป็นไม่สนไม่แคร์นะคะแต่จริงๆในใจมันยังรู้สึกอะ ทำเป็นไม่สนไม่แคร์แต่ในใจยังรู้สึกขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ น่าจะมีใครบางคนเข้ามาแต่คุณยังไม่ได้เปิดใจให้มากนักมีพลังงานของการแบบไม่ได้สนใจอะไรสักเท่าไหร่ฉันยังเบื่อเบื่ออยากเรื่องความรักอยู่เลย นะมี safe zone สูงโอ้โหชาวตุลอ่านง่ายมากอะไพ่คุณอะ มี safe zone เบื่อเบื่ออยาก ไอ้ที่มีก็ มันไม่ค่อยดีไอ้ที่เข้ามาฉันก็ยังไม่ค่อยจะอะไรออมรู้สึกว่าคุณจะแค่คุยเล่นไปอย่างนั้นอะคุยเล่นคุยหัวคุยหยอกคุยเอิงนะคะ ข้อจำกัดก็เยอะอีกอะนะคะดูไม่ค่อยได้เปิดใจไม่ได้ต้อนรับเบื่อโอ้ยเซ็งไปหมดเลยไพ่ทำไมเป็นอย่างนี้ คุณมี safe zone หรืออาจจะแค่กักกักกันไว้อะนะคะกับคนเนี้ยที่เป็นคนคุยกันเนี่ย แค่กักกักไว้เบื่อเบื่ออยากอยาก นะมีข้อจำกัดเยอะนะคะ บางคนน่ะมันยัง move on จากความสัมพันธ์ที่เคยจบกันไปตรงนั้นไม่ได้ ยังรู้สึกหนักอยู่ในความรู้สึกหนักอกหนักใจอยู่ มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณน่ะ ไม่สามารถเปิดใจให้คนใหม่ได้อย่างแบบเต็มที่ 100% ก็ได้นะคะ ในบางเคสมีการกักไว้ทั้งเก่าและใหม่แต่อาจจะเป็นการกักแค่ในความรู้สึกของเราก็ได้พอดูแล้วชาวตุลคุณดูไม่ได้ใยดีหรือสนใจความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ ได้แค่คุยเล่นคุยหัวคุยหมาหยอกไก่ไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชัดเจนชาวตุลโดดเด่นเป็นความสัมพันธ์เชิงกักเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรดู มากมายเท่าไหร่เลยนะคะแค่กักกักไว้เฉยๆmove on ก็ยังไม่ได้ 100% นะคะประมาณนี้นะคะนี่คือครึ่งปีแรกนะครึ่งปีแรก2566นะ เราไปดู มีคู่ค่ะ มีคู่ชาวตุลครึ่งปีแรก2566มีคู่ชาวตุลครึ่งปีแรก2566ค่ะ มีคู่ชาวตุลช่วยกันหมุนเงิน นะคะช่วยกันประคับประคองสถานการณ์ความสัมพันธ์ลงทุนอะไรใหม่ๆจะหาอะไรทำกันดีหาอะไรลงทุนกันดี ทะเลาะกันมั่งนะคะเอาชนะกันมั่ง3วันดี4วันไข้นะคะ ดูแล้วพวกคุณน่ะมีการเหมือนพัฒนาความสัมพันธ์กันในลักษณะที่แบบกระตือรือร้นในการเข้าหากัน นะคะกระตือรือร้นในการที่จะเอ้ย เธอยังเป็นความสุขให้ฉันอยู่อ่ะฉันก็อาจจะยังเป็นความสุขให้เขาได้ นะคะแต่มันจะมันเขาเรียกอะไรมันจะไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนนะความสัมพันธ์ของคุณมันจะยังมีการเอาชนะกันมันจะยังมีอะไรไม่ค่อยยอมกันทิฐิมานะอีโก้หรือทัศนคติที่มันไม่ค่อยจะลงรอยกันนะคะก็เลยทำให้มีคู่ชาวตุล ออกแนว จะใช้เหตุและผลคุยกันหรือว่า เขาเรียกว่าไม่ให้ล้ำเส้นกันนะคะ แบบค่อนข้างที่จะให้แบบ ต้องยุติธรรมต้องชัดเจนต้องยุติธรรมกันนะในความสัมพันธ์นี้ เราจะใช้เหตุและผลคุยกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังมี passion สนุกสนานในการพัฒนาความสัมพันธ์แต่บทจะทะเลาะกันบทจะไม่เข้าใจกันก็แบบ แข็งกันขึ้นมาเลยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นไปได้เหมือนกันที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะออกแนวเอ้ยแบบฉันยังจะเติมเต็มความสุขให้ตัวเองอยู่นะเพราะฉะนั้นเป็นไพ่คนมีคู่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะยังไม่นิ่งเนาะยังแบบเจ้าชู้เจ้าสำราญหวานเสน่ห์หรือยังแบบ ยังอยากจะเติมเต็มความสุขให้ตัวเอง นะคะมันก็เลยต้อง มีการ เฮ้ยแตกหักพยายามเอาชนะอะไรกันบ้างอยู่นะคะ แต่บางคนจะเป็นเรื่องเงินนะภาวะเรื่องเงินที่มันต้องหมุนเงินหรือว่าภาวะการเงินการลงทุนทำให้ต้องมีความแบบจริงจังขึงขังอ่ะจะต้องยุติธรรมจะต้องไม่ล้ำเส้นกันนะ นะคะ ก็อาจจะเป็นพลังงานที่แบบ แข็งไปนิดนึงนะสำหรับคนมีคู่นะคะ มันไปเติมเต็มความสุขให้ตัวเองกันไป นะคะเจ้าชู้เจ้าสำราญหวานเสน่ห์กันไป อะไรอย่างเงี้ย ทำให้อีกคนนึงดู ไม่ค่อยโอเคอะนะคะขอดูแนวโน้มหน่อย แนวโน้มนะคะ มันมีเรื่องราวน่าอึดอัดจากการที่บางทีอะค่ะสภาวะอารมณ์อะ เรื่องเงินก็มีส่วนนะบางคนเนี่ยจริงๆเรื่องเงินบางคนมีส่วนเลยการเอาชนะกันด้วย เรื่องการเงินการทองก็มีส่วนด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องระวังคือระวังภาวะผีเข้าผีออกระวังภาวะอารมณ์ไม่แน่ไม่นอนมีภาวะฉุนเฉียวเปรี้ยงปร้างปุ้งปั้ง นะคะ ภาวะการโป๊ะแตกจับได้ว่าเอ๊ะมีการแบบ อะไรหมกเม็ดเรื่องการเงินหรือว่า มีภาวะโป๊ะแตกจับได้ว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากล นะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือความสัมพันธ์ที่ดูแบบ เฮ้ยเราเซนได้ว่ามันไม่มีอะไรบางอย่างผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะคะมันก็เลยกลายเป็น อยากจะเอาชนะกันขึ้นมาที่ออมเห็นนะคือมันขาดการพูดคุยกันในทิศทางที่จะแบบคุยกันดีๆ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะแต่ออมรู้สึกว่าพวกคุณน่ะกรณีถ้าจะไปต่อกันได้นะคะต่อให้มันจะ รู้สึกโอ้โหใช้เซนส์อย่างหนักเลยกับความสัมพันธ์นี้หรือมันยังมีภาวะอารมณ์ที่ กลับไปกลับมาผีเข้าผีออก ปุ้งปั้งโป๊ะแตกเปรี้ยงปร้างนะคะอารมณ์แบบ ปี๊ดแตกอะไรเนี่ยนะคะหรือว่ามันมีความอึดอัดคับข้องใจ นะคะในความสัมพันธ์แต่รู้สึกสิ่งหนึ่งที่เหนี่ยวไว้คืออะไรรู้ไหมการเกื้อกูลกัน ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ยังมีการเติมเต็มกันด้วยเรื่องการเงินการทองการทำมาค้าขายหรือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันทางใดทางหนึ่งอะยังไงยังไงอะยังไปต่อได้ และไปต่อได้ดีด้วยนะคะ ออมรู้สึกว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่เป็นคนควบคุมความสัมพันธ์คือรู้เขารู้เรารู้ทางหนีทีไล่ รู้วิธีการจัดการความสัมพันธ์นี้ นะคะเหมือนเซนส์ดีรู้ต้องทำยังไงแต่บางครั้งรู้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะ ออกแนวเป็นความสัมพันธ์แอบเก็บกดกดดันแปลกๆนะคะอันนี้ก็เลยจะต้องระวังเรื่องสภาวะอารมณ์ที่จะปีแตกกันได้นะ เรื่องการเงินการทองถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ให้มากกว่ารับหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เกิดความเย็นชาได้นะคะ เกิดความแบบไม่ล้ำเส้นกันได้ไหมยุติธรรมกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะคะ นะไม่เป็นไรคนมีคู่อย่างน้อยๆการเกื้อกูลกันนั้นจะทำให้พวกคุณไปต่อกันได้ด้วยดี นะคะเพราะมันดูแล้วความสัมพันธ์มันจะดูแบบ กระตือรือร้นเข้าหากันก็จริงแต่มันชอบเอาชนะกันด้วยมันก็เลยจะ3วันดี4วันไข้ผีเข้าผีออกนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นออมต้องบอกว่าระวังสภาวะอารมณ์หรือระวังภาวะความสัมพันธ์ที่มันจะ ไม่โรแมนติกอ่ะมันไม่ให้ล้ำเส้นกันเกินไปหน่อยหรือว่ามันจะเอาแต่ความยุติธรรม อะไรกันเกินไปนิดนึงอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะต้องลองดูว่าต้องปรับตรงไหนนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่อง การงานกันสักนิดนึงนะคะการงานชาวตุลค่ะ ครึ่งปีแรก2566การงานชาวตุลนะคะ การงานชาวตุลครึ่งปีแรก2566การงานบางคนได้โยกได้ย้ายได้ lay off ได้เนรเทศตัวเองออกมาจากอะไรบางอย่างนะคะหรือเป็นการจากการออก การ อะไรสักอย่างนะ ออมรู้สึกว่า มีโอกาสสูงนะคะที่ในปี ครึ่งปีแรก2566ชาวตุล อาจจะคุณจะมีเกณฑ์การโยกย้าย เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแต่มันอาจจะเป็นแบบ เป็นการเอาสิ่งเก่าๆมาปัดฝุ่นใหม่ก็ได้เช่น คุณจะมีการโยกย้ายกลับไปที่เดิมก็ได้ที่ทำงานเก่ากลับไปหาเจ้านายเก่าลูกน้องเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน นะคะ มีเกณฑ์สูงที่จะมีโอกาสโยกย้ายเดินทางหรือบางคนถ้าไม่ใช่การโยกย้าย นะคะ คือเป็นการเขาเรียกว่า ใช้ต้องได้เดินทางเยอะก็ได้นะคะบางคนได้เดินทาง มีโอกาสได้เดินทางจ้านะคะ เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วทำให้ คุณรู้สึกเอ้ยมัน ไม่มั่นคงก็ได้นะคะ แต่บางคนเหมือนอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องใช้ความพยายามเนาะกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะชาวตุล เป็นห้วงเวลาที่คุณต้อง set zero เรื่องการงานเป็นห้วงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ๆเรื่องการงาน นะคะแต่มันเป็นการเริ่มต้นที่ยังต้องใช้ความพยายาม ยังต้องใช้ความสามารถของคุณความเชี่ยวชาญของคุณอยู่อย่างค่อนข้างหนักหน่วงทีเดียว นะคะก็อาจจะทำให้เกิดเป็นความเครียดได้ แล้วบางคนที่ออมบอกว่าต้องได้โยกย้ายกลับไปสู่สิ่งเดิมอ่ะ อาจจะทำให้เรารู้สึกแบบจริงๆไม่ค่อยอยากกลับไปหรือคุณรู้สึกแบบ ไม่ได้ชอบใจเท่าไหร่ แต่อาจจะด้วยความจำเป็นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการงานของชาวตุลนะคะครึ่งปีแรก2566เนี่ย ออมดูแล้วจริงๆภาพรวมนะคะยังมั่นคงอยู่ ในลักษณะของสังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆนะคะ มันยังมั่นคงมันยังดีอยู่ เพียงแต่บางคนน่ะจะไม่ได้อย่างใจหรือเสียอกเสียใจกับการที่แบบ เฮ้ยมันจะต้องเริ่มต้นใหม่ๆมันจะต้องได้เดินทางไม่ชอบอ่ะมันจะต้องได้โยกได้ย้าย ไม่ถูกใจเซ็งอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่เอาเป็นว่าบทสรุปนะคะต่อให้คุณจะเครียดวิตกกังวลคุณจะไม่ได้อย่างใจ สักแค่ไหนนะคะ กับการโยกย้ายเดินทางกับการต้อง set zero นะคะกับการต้องกลับไปทำอะไรเก่าๆหรือต้องเอาสิ่งเก่าๆความสามารถของเราก็ได้นะกลับมาเริ่มต้นปัดฝุ่นเนี่ย ให้รู้ไว้เลยว่ามันยังดีและมั่นคงค่ะ นะคะเพียงแต่การหวังผลที่จะมั่นคงในระยะยาวมันต้องดูไปก่อนอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงในการที่เราจะปัดฝุ่นแล้วทำมันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อ่ะไม่เป็นไรนะจ๊ะ ถ้าเครียดถ้ากลุ้มใจก็ค่อยคิดค่อยทำเพราะออมมองเห็นมันยังมั่นคงมันยังดีอยู่อะ แต่การเปลี่ยนแปลงหรือ set zero การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครั้งนี้คงสร้างความเครียดให้คุณพอสมควรนะคะ อ่ะเราไปดูการเงินค่ะการเงินชาวตุลนะคะครึ่งปีแรก2566การเงินชาวตุลครึ่งปีแรก2566ค่ะ การเงินชาวตุลครึ่งปีแรก2566การเงินเนี่ยเดิมทีคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ ไม่ค่อยดีแต่บางคนได้รับมรดกจากการที่ใครบางคนจากไปนะคะ บางคนได้ทรัพย์ได้สินได้มรดกจากการที่มีใครบางคนจากไปหรือการจบจากอะไรบางอย่างทำให้คุณได้เงินก้อน เพราะฉะนั้นการเงินของชาวตุลเนี่ย ยังอยู่ในจุดที่ อาจจะยังพอที่จะสามารถจับจ่ายใช้สอยได้อยู่บ้างต้องบอกว่า ยังมีความมั่นคงที่จะจับจ่ายใช้สอยได้อยู่บ้างแต่ไม่ใช่ว่าจะจับจ่ายใช้สอยได้ตามอิสระอำเภอใจขนาดนั้น นะคะ ออมไม่รู้ว่าคุณจำเป็นต้องยังไงบางคน มีลูกมีเต้าไหม มาขอเงินมาขอค่าเทอมมาขอค่าขนมนะคะหรือว่ามีใครบางคนก็ไม่รู้เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเงินของคุณนะคะเนี่ย เหมือนจะมีอยู่นะหรือว่าตัวคุณเองนั่นแหละต้องไปเกี่ยวข้องกับการเงินของใคร นะคะ จริงๆแล้วการเงินชาวตุลน่ะออมมองว่าภาวะภาพรวมมันยังมั่นคงนะคะเนี่ยไพ่เหรียญขึ้นมาเต็มเลยอะ แต่ไม่ใช่จังหวะที่จะใช้เงินได้ตามอำเภอใจอย่างที่ออมบอกไงเพราะว่าอะไรเคยโดนหักหลังเคยโดนหลอกมีหนี้สิน หรืออะไรบางอย่าง นะคะ เป็นโอกาสภาวะที่คุณอาจจะอยากลงทุนอะไรบางอย่างก็ได้ แต่ไพ่ชี้ขึ้นมาว่าไม่สามารถลงทุนหมดแม็กหมดหน้าตักได้ลงทุนแต่น้อยๆมีแสนลงทุนหมื่นพออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันจะดีอะนะคะเพราะฉะนั้นไม่เหมาะที่คุณจะใช้เงินก้อน จนกระทั่งหมดหน้าตักอะแบบ 10% ก็พออะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณจะใช้นะคะ บางคนเนี่ยมันมั่นคงได้เพราะครอบครัว นะคะ ธุรกิจกิจการงานต่างๆอีเวนต์นะคะ ออร์แกนิก ฟาร์มสวนโฮมสเตย์ผลิตภัณฑ์ผู้หญิงนะคะ หรือว่าที่ดินนะคะ บ้านช่องห้องหออสังหา ออมรู้สึกว่ามันยังเป็นอะไรที่แบบทำเงินได้ นะคะทำเงินได้อยู่ออมขอดู2ดาบนี่มันคืออะไร2ดาบขึ้นมาตรงนี้ อ๋อก็ไม่ใช่อย่างที่ออมบอกเลยค่ะคือมันยังได้แต่มันไม่ใช่ว่าเป็นเกณฑ์ที่คุณจะไปใช้เงินเยอะๆตามอำเภอใจได้ขนาดนั้นนะคะอันนี้ยังยืนยันนะคะ ถ้าจะมีคนมายุ่งเกี่ยวเรื่องเงินอาจจะไม่ควร เท่าไหร่นะไพ่บอกว่าถ้าปฏิเสธได้ให้ปฏิเสธ ถ้าปิดกั้นได้ให้ปิดกั้นอะไรอย่างนี้นะคะถ้าใครจะเข้ามายุ่งกับเงินของคุณอ่ะ เพราะว่ามันมีโอกาสว่าถ้าเข้ามายุ่งแล้วคุณจะ ไม่พอหรือว่าคุณจะรู้สึกว่ามันพร่อง นะคะพลังงานในเชิงที่เรารู้สึกอูฟูอาฟ้ามันจะ drop ลงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ การเงินชาวตุลครึ่งปีแรก2566เอาเป็นว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังมั่นคงอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนอะไรบางอย่างแล้วการเงินการทองจะยังค่อนข้างดีมากๆแต่ไม่ใช่เกณฑ์ที่จะใช้เงินก้อนใหญ่หรือ สามารถใช้เงินตามอำเภอใจได้ ประมาณนี้นะคะเอาแค่นี้แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมว่าอย่าให้ใครมายุ่งเรื่องเงินเรามากนะคะ อ่ะยังดีค่ะยังดีค่อนข้างอุฟูอาฟ้าทีเดียวนะคะ ไพ่อาจจะอยากให้คุณเก็บเงิน นะคะไว้เพื่อให้เรารู้สึกมั่นคงไว้เพื่อให้เรารู้สึกแบบ fulfill <laughs> ความสุขของตัวเองนะคะเอาล่ะก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะชาวตุลนะคะออมก็หวังว่าคุณจะเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะคะในช่วงปี 2566 นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะแล้วก็ฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ออมได้ทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะวันนี้ไปก่อนละจ้าบ๊ายบายค่ะ